สวัสดีครับ ทุกท่านทุกคน พ่อแม่พี่น้อง มิตรแก้วสหายคำ วันนี้ก็เป๋นวันเข้าพรรษา บางคนก็ไปวัด บางคนก็ไปทำบุญวัดหั้นวัดนี่ วันนี้ ผมก็อยากจะใค่ เอาค่าว ประวัติและผลงานครูบาเจ้าศรีวิชัยมาหื้อพ่อแม่พี่น้องได้ยินได้ฟังฮักกั๋นนะครับ พ่อแม่พี่น้องนักศีลนักบุญตังหลาย เฮาลองมาฟัง ประวัติครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทยของเฮา เป็นมาความเป็นมาเป็นจะใดเปิ้นย่าหยังพ่องเนี่ย เปิ้นว่าประวัติและผลงานของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับลองฟังพอครับ ตะวันหลวง ลงแรงมาบม้อยลีลงแต่น้อยมืดม้อยมองอาสี แสงแห่งธรรมะ บ่ละลา นี้ คุณงามความดี บารมีท่าน เจ้า สว่างไสว ส่องใจหนุ่มเฒ่า ล้านนาไทยเฮาทั่วท้อง บุญบารมีทวีแซ่ซ้องทั่วโคงเขตห้องแดนไทย ถึงสมัยนี้มีความสุข ใจ แสงธรรมส่องใน ปวงไทยหนุ่มเฒ่า ครูบาศรีวิชัยสายใหญ่แบบเบา นักบุญไทยเฮาเผ่าเจื้อ ท่านเป็นคนอย่างทุกยามเอื้อเฟื้อ มีใจ ไปเอื้อทางธรรม สละโลกนี้ บ่มีภัย จำ แสวงหาธรรมดำเนินถูกต้อง เจาะตอนจุติมา ปืนฟ้าทั่ว ห้อง ฟ้าฝนข้านองทั่วท้อง เกิดแผ่นดินไหวฟ้าค้างฟ้าฮ้อง เสียงสนั่นก้องเพิ่มพูน ฮือสามโลกฮู้ทางบูแลบุญ ว่ามีตนบุญโจติโลกลา แม่เปิ้นนันนาพี่น้องเจ้าข้า จื้ออุสานาพี่น้อง ป้อเปิ้นนันนาบรรดาเปื้อนป้องห้องกันจื้ออันอ้ายควาย ตุ ตั้งจื้อลูกฮักงามดีเหลือหลายทวนสามพ่อใจอินเพื่อนว่าอัน โดยอัศจรรย์ห้องกันสั้นๆเพราะเรื่องสำคัญ สอดคล้อง ฮือ พี่น้องตั้งหลายว่าอ้ายฟ้าห้องฮือมันถูกต้องงามดีพ่อท่านอายุย่างสิบแปดปีตอนนั้นก็มีครูบาตานเจ้า ขัตติยะพระธุดงค์ต้องเต้า เข้าสู่บ้านปางเมื่อนั้น อ้ายฟ้าห้องนาลาพ่อแม่จันบวชเน้นเมื่ออันปอดีพอท่านอายุ ย่างสาวเอ็ดปีเป็กตุพิธีที่วัดบ้านห้อง บำเพ็ญความดีและบ่มีการโกงและสืบสานจันลงธรรมะนำธรรมคำสอนบวรพุทธะ เป็นพระที่ได้พัฒนาท่านบูรณะพระศาสนาต้านสร้างวัดวามากมายกายเก้า สิริวิชโยสายตัน เจ้า พระสงฆ์ไทยเฮาแต่ไทย วัดวาสถานผลงานสร้างไว้ ตามแต่ที่ได้หู้มามีร้อยกว่าวัด เด่นชัดงามตาท่านพัฒนานักหนาปาปาน พัฒนาจิตใจศรัทธาเจ้าบ้าน ดังดอกบัวบานพ้นน้ำ ท่านเป็นนักบุญค้ำจุนเลิศล้ำทั่วทุกเถื่อนธรรมตำบล ไปหลายจังหวัดสร้างวัดถนนพัฒนาคน จนลือทั่วนา สมเป็นนักบุญสมปานเกกากรรมฐานนาเข่งขัดเจียงไฮ้พะเยา มีสาวสองวัดที่ท่านนั้นได้สร้างมาเจียงใหม่เฮานั้น ได้หันกับตาสามสิบสองวัดนา นักกว่าว่าอัน ละปูนถิ่นฐานบ้านเกิดต้านหัน สถานสำคัญแน่ชัด สาวสี่วัดวา พัฒนาเร่งรัดทัดต่อที่หันท่านไปแม่ห้องเสานั้น ดักหูเย็นใจท่านนั้นเข้าไป สองวัดเนอเจ้า สุโขทัยนั้นนาคูบาก็เข้า พัฒนาเอาหนึ่งวัด จังหวัดตากนางามตาเด่นชัด เจ็ดวัดท่านใดสร้างมาที่ยังบ่ฮู้ มีแหมนักหนาที่สำคัญนา คูบา ต้านสร้าง ดอยสุเทพงามตามาสมไฟอ้าง ท่านแปลงหนทางข้างนั้น ศรัทธาหลากหลายมากมายหลายจันร่วมกัน ที่หันมากมาย มาหลายจังหวัด บ่มีนัดหนามา ยผู้คนมากมายมากันพร้อมหน้า หลายดินหลายสายมากมายเจ้าข้า หาปันคนมาป่านนั้นมาด้วยแรงใจไผบ่หนีบกัน ช่วยกัน ที่หันตึงวัน ศรัทธาทั่วแคว้นมุ่งแดนสวรรค์ บ่เอารายวันก้าแห่งสินจ้าง โดยแรงศรัทธา มาสมไฟอ้าง การสร้างหนทางครั้งนั้น ได้ห้าเดือนป่ายเนื้อนายน้องจันสาวสองวันหันพอดี ทุกคนซาบซึ้งสร้างความสุขงาขี ด้วยบารมีครูบาตัน เจ้า พระไตรปิฎก เดิมมาเก้า เงา สังขายนาเอารวมไว้ จานใส่ใบลานช่วยกันก่อนไกล หลายวัดที่ได้ นำมา ได้ร้อยกว่ามัดบ่รวมปับมาสา ไปล้านนั้นนามารวมกันเข้า ห้าพันสี่ร้อยแปดผูกเนอเจ้า แขบทอง แขบทองน้ำเอาเก็บไว้ฮือลูกฮือหลาน สืบสานเสาะใจ ศึกษา กันได้เนอนาย ผู้คนซาบซึ้งพระคุณเหลือหลาย สุดจะบรรยายมากมายเนอเจ้า นักพัฒนานักบุญแบบเบา ยิ่งใหญ่เนอเฮาพี่น้องล้านนาธานีสุขีทั่วท้อง ทั่วทุกแห่งห้องอาณา ปลูกจิตสำนึกขัดเกลา ศึกงาสาง จากท่านครูบา ศีลธรรมวาน เขียนไปนักหนาเวลา มันสั้น ขอจบลงพลันเท่านี้ไขขียานำมาเก่าจี้จบเพียงเต้าอีเอวัง ปริปุนังฮือฟังเต้าอีจบเพียงเท่านี้ก่อนแลนายเอ้ย สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องนักศีลนักบุญทั้งหลาย วันนี้วันเข้าพรรษาก็ ทุกคนก็ไปทำบุญก็ขอให้เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เหมือนกันกู้คู่คนเนอะวันนี้คนใดได้ฟัง ข่าวครูบาเจ้าศรีวิชัยนี่ก็ขอให้มีอายุวัน นะสุขภละอันยิ่งโยชน์ขอให้ได้บุญกุศลเนอะครับ